พี่เบนทำอะไร
ทำเลือกขน
จ้า
ขนใหม่จ้า
นู่นน่ะขนไม้ปะเนี่ย
แมน
อุ
สั่งมาจากจีนใหม่ๆเลย
้ย ปาด เฮ็ด กะสิเฮ็ดใหญ่ปะโทษเด้เนาะขนนี่เนาะ
<laughs> แมนปีนี้ทุ่มทุนแฮง
คุณน่ะ
แบบอลังการบ่แม่นหน่อยๆขนน่ะ
แต่คนเฮ็ดนางเฮ็ดอยู่นี่เป็น20มื้อแล้วยังพันแล้วอยู่แม่นบ่โซ่หนึ่งนี่
<laughs> เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วยังพันแล้วอยู่
สิทันบ่บูนี่นอนคิดแล้วคิดอีกอยู่นี่
ห่วยคันบ่ทันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โตไผโตมันเด้อหาโตให้พ่อ
<laughs> ต้องทันเด้เนาะ
<laughs> เออ
อุ้ยอันนี้
จะสิทันบ่บู
คือใส่เสื้อมาแมทกับเฮ็ดขนบ่นี่หรือว่าจั่งใด
โอ้จ้า
เออ
<laughs> สวยเนาะ
อันนี้คืออะไรครับแยกขนเหรอหรือว่าไง
ไม่เราดูซ้ายขวาไง มันจะมีซ้ายกับขวาไง
อ๋อ
แต่อันนี้มันมีแต่ฝั่งเดียวกันหมด แล้วเรามาแล้วเราก็จะมาทำเป็นช่อ
อ๋อเฮาต้องแยกซ้ายขวานำอ๋อเฮ็ดเป็นช่อ
แมน
ป๊าด
ที่เป็นช่อ เพื่อความอ่านนะเสียบเร็วขึ้น
อื
พนักงานเขามันบ่ได้หลายจังซี่แหมเขาก็สิได้แบบว่าประหยัดเวลาเขาขึ้นพร้อมจังซี่
ม แม่นๆนี่ล่ะพี่น้องเบื้องหลังนะครับ
คือมีแต่ฝั่งเดียวกันหมด
พี่เบนเลาเป็นคนดังเด้พี่น้องแล้วถ่ายคลิปเรียวอยู่ซุมื้อ
<laughs> ว่าไปเว้าไป
อืม
ถ้าได้มีคลิปถ่ายอยู่มื้อนี้
ทำไมมันฟูจัง
ฟูเบิด
แม่นบ่แต่ว่าคันแม่นถูกน้ำนี่มันยากเลยแม่นบ่ขนนี่
แม่น แม่นลางเทื่อถึงน้ำแล้วเราบ่เบิ่งจังซี่มันก็เปื่อยเนี่ย
อืมต้องเป่าให้แห้งเนาะ
แม่น
ป๊าดเฮ็ดจักกะบะนั่นกะบะนั่น
80แม่น
80ป๊าดสิขึ้นได้บ่
ได้จั่งใดต้องได้เพราะเราต้องเพิ่มเวทีอีก
แม่นบ่เออเฮาเพิ่มเวทีหลายเนาะปีนี้เนาะ
ฝั่งละ 20 ห้อง เออเราต้องเพิ่มฝั่งละ20ห้อง
อืม ฝั่งละ20
<laughs> สลิง900ตัว
เป็น40ห้องเลยติ
แม่น
<laughs>
เราต้องเอาแบบอลัง
ป๊าดคิดพ้อเจ้าภาพเนาะสิหาอัน หม้องกลางเวทีจั่งใดเนาะนี่
บ่ได้มีส่ำนี้เดะเนี่ย อยู่ในห้องอีกหลังใหญ่หนึ่ง
แม่นบ่
แม่นอันนี้แค่เอามาเสิร์ฟๆเบิ่งซื่อๆ
อืม ทำไมเขาไปนอนหมดแล้วทำไมตัวเองยังไม่ไปนอนนี่
ก็คือกลัวงานไม่เสร็จนั่นแหละ
เออ
<laughs> ก็เลยก็ต้องทำรอไปเรื่อยๆกลัวงานไม่เสร็จ
เนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย เบื้องหลังนะครับกว่าจะได้เป็นโชว์แต่ละอย่างนี่บ่แม่นว่า
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
บ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วก็
อยากไปตะวันแดงก็บ่ได้ไป
พู้นน่ะย้านงานบ่แล้วบ่
<laughs> แม่นย้านงานบ่แล้วของเพิ่น
อืม
มันคือมีแต่ขนฝั่งเดียว
ถ่ายหลายบ่ได้นะครับถ่ายแต่สีเขียว
เออ
พี่เบ้นบอกว่าให้ถ่ายได้ถ่ายแต่สีเขียวถ่ายได้
เออ ถ่ายเลยค่ะ
แต่ว่ากระบะอย่างอื่นนี่คือแบบว่า
เขายังถ่ายหลายกว่าเราอีก ฮะ
หรูมากใช่ไหมปีนี้ได้ยินข่าวว่าหรูมาก
ไม่รู้อ่ะรอติดตามดู
นั่นๆๆ
เราไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวกลัว
เออๆๆ
โดนโจมตี ทำเบาๆปีนี้เบาๆบอกแล้วว่าเฮ็ดเบาๆเด้อ
เออทำเบาๆ เบาๆแต่ว่า 40ชิ้นใช่ไหมนี่
แม่น อุ๊ยหัวเพลงโชว์ปีเนี่ย720ชิ้นเอา
เอ้ย ป๊าด
หัวหนึ่งอ่ะ 9 ชิ้น
คือคักแน่แท้
หัวหนึ่ง9 ชิ้นน่ะ
บ่เมื่อยบ่ เหนื่อยไหมเวลาทำ
เหนื่อยคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้
พรุ่งนี้เช้าก็ต้องตื่นมาทำใช่ไหมนี่
8 โมงเช้า